ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำหลักธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนา มาเผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับฟัง คำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า เหตุทำให้ อาสวะเจริญสองอย่าง คำว่าอาสวะก็คือกิเลสที่ หมักหมมอยู่ใน จิตของเรา อยู่ใน สันดานอยู่ในจิต ซาบซ่านไป อยู่ในจิต ทำให้ จิตของเราต้อง ประสบกับ อารมณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น กามาสวะ อาสวะคือ กาม ภวาสวะ อาสวะคือภพ อวิชชาสวะ อาสวะคือ อวิชชา นี่เป็นอาสวะ ถ้า เมื่อเจริญขึ้นในจิตของเราแล้ว ก็จะเป็นเหตุ ให้ เจริญขึ้นเรื่อยๆ เหตุที่ให้อาสวะเจริญ ท่านก็บอกว่ามีอยู่ สองอย่างด้วยกันนั่นก็คืออธัมเม ธัมมสัญญี มีความสำคัญผิด ในสิ่งที่ ไม่ใช่ธรรมว่าเป็นธรรม ก็คือเห็น ผิดเป็นชอบนั่นเอง ในประการที่สอง ธัมเมอธัมมสัญญี มีความสำคัญผิด ในสิ่งที่เป็นธรรมว่า ไม่ใช่ธรรม เป็นลักษณะเห็นกงจักเป็นดอกบัวไป ก็คือเห็นไม่ตรงตามธรรม ใน คำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงสอนไว้ เห็นต่างออกไปและประพฤติปฏิบัติผิด การประพฤติปฏิบัติผิด ทำผิดพูดผิด ตั้งใจผิด สิ่งเหล่านี้ทำให้ กิเลสเจริญ ทำให้อาสวะเจริญ ทำให้จิตของคนเรา เพิ่มเติม ไปด้วยกิเลส ที่หนาเพิ่มมากขึ้น ในการประพฤติปฏิบัติตามธรรมในทางพระพุทธศาสนา เราก็ต้องอาศัยหลัก อริยสัจสี่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสอริยสัจสี่ให้เราประพฤติปฏิบัติ ถึงสัจธรรมความจริงของชีวิตของเรา ว่าชีวิตของเรานั้นเป็นทุกข์ ชีวิตของคนเรานั้น มีเหตุให้เกิดทุกข์ และเราจะต้องดับทุกข์ และจะต้องหาทางเดิน ไปสู่ความดับทุกข์ เพื่อไม่ให้อาสวะคือกิเลสมีความเจริญ และหมดไปจากจิตของเรานั่นเอง อาตมาภาพนำมาเจริญพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟังเพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญา เจริญพร